โทรหาพี่พ่อ
ยำครับ
เขา
อืม
เฮ้ยกินแบบนี้มันผิดวิธีนะเนี่ย
อืมอร่อยอ่ะ
มันต้องแจ๊บแจ๊บ
วิธีติดตามอย่างถูกต้องกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็มาเจ๊อ้วนเตาถ่านหรือผัดไทยเตาถ่านอีกแล้วนะครับผมอันนี้สาขาสองวิภาวดีสี่สิบสองแยกสี่นะครับผมนี่เลี้ยวขวามาเลยนี่ครับผมสาขาสองผัดไทยเตาถ่านเปิดแล้วครับผมนี่ ร้านเจ๊อ้วนผัดไทยเตาถ่านครับผมบรรยากาศน่านั่งมากๆโอเค เข้าไปเลย เราจะมาลุยกันเลยครับผม ลุยหลังครัว นี่วันนี้ก็พบกับน้องเบนซ์ด้วยนะครับผมเบนซ์ Channel วันนี้ผมก็มาบุกในครัวครับผมสาขาสองวิภาวดีสี่สิบสองแยกสี่คือเจ๊อ้วนเตาถ่านผัดไทยเตาถ่านนั่นนะครับผมนี่ อ๋อสะอาดสะอ้านเตรียมข้าวเตรียมของอย่างดีอันนี้อะไรเนี่ยน้ำมันหมู
น้ำมันหมู
โอ้ไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับผมน้ำมันหมูมันจะหอมครับผม เนี่ยกระน้ำเปรย์น้ำเปรย์น้ำบ่า
จะไล่มนใช่ไหม
นี่เรามาดูวัตถุดิบนะครับผมมีอะไรมั่งมีหัวหอมอ่ามีเต้าหู้เนาะกระชายโป๊ะ กุ้งถั่วครับผม กล้วยช่ายอื
ที่นี่ไม่มีไม่มี
มอันนี้สุดยอด อ่ะ มาดูพี่อาร์มี่อาร์มี่
ไม่เคยเห็นฉันยำใช่ไหม
ยำให้ผมหน่อย
ได้ได้ได้ เอาแบบเผ็ดยังไง
เอาเผ็ดเผ็ดกลางเลยเหรอพี่
กลางนะ
ครับผม วันนี้หลายเมนูหน่อยนะเพื่อนๆ
ได้ เอามะนาวมะนาวสดนะเพิ่งคั้น ของอร่อย แต่ว่าเราก็ต้องใส่เป็นปลาร้า แต่ปลาร้าต้มนะต้มเอง ปลานิดหนึ่ง
สีสันสุดยอดเลยเพื่อนๆใครชอบความแซ่บเนาะคลิปนี้ต้องจัดแล้ว
ที่นี่
อืม
ที่นี่มีที่นี่มีขายยำด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะนี่
อืมมี
อ่ะเดี๋ยวจะให้ชิม
มีทั้งยำมีทั้งผัดไทย
ดูผมชิมครับเพื่อนๆ
อืม เดี๋ยวให้
เฮ้ย
ปูริเย่ไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เผ็ด
เออเผ็ดมันนัวแล้วมันปลายมันหวานอ่ะมันออกเปรี้ยวๆ
เออ
เด็ดอยู่ทุกคนเด็ดอยู่เฮ้ยไม่เคยกินรสชาตินี้
เฮ้ยแซ่บอีหลีวะ ปัด เอ
ใช่ไหม้ไม่เคยกินรสชาตินี้ถ้าถ้าหมดถ้าแล้วแต่คนชอบบอกเราได้นะว่าชอบแบบเปรี้ยวเผ็ด
ย ไม่เคยกินรสชาตินี้
เออ
เอาเว้ยเอาเว้ย
ปกติทำเอง
อันนี้พอแล้วใช่ไหม
อ่าพอแล้วพี่
ไม่ต้องเพิ่มเติมแล้วนะ
ครับผม
อ่ะ
ปกติทำเองมันจะออกเปรี้ยวหน่อยนะครับเพราะว่าคือคนชอบกินเปรี้ยวหน่อย
เออ
อ๋อแต่เพิ่มได้นะถ้ากินอ่ะ
เฮ้ย
แต่ในอันนี้มันกลมกล่อม
มันมัน เออโดนนัวแล้วมันออกแบบซ่าๆหน่อยมันออกแบบ
นัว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 
อ่ะให้อีกหนึ่งนิดนึงอ่ะเพื่อ
เหมือนกัดกัดลิ้นเลยว่ะ
แล้วก็วันนี้จะเป็นเมนูหมูยอไข่แดงเค็มทุกคนอืม
นะดูเด็เพื่อนเพื่อน
เนี่ย
ตำนานครับผม ใครยังไม่รู้จักตำนานคนนี้ก็นี่แหละครับ
ตำนาน ตำนาน อ่ะวางแล้วนะ
เอาฝีมือพี่อาร์มี่ ตำนานกี่กี่กี่ร้อยสาขานะพี่
สองร้อย
โอ้โห
ก็ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ทั้งหมูยอทั้งไข่แดง
เยอะขนาดนี้นะ
ใช่
ว้าว
ถ้าเป็นกุ้งเป็นทะเลปกติแล้วเดี๋ยวเราอ่ะเป็นผัดไทยปูเลยวันนี้ปูแต่ปูที่เราอ่ะไม่ใช่ปูธรรมดานะปู ปูโกกปูกี้ปู <laughs> ล้อเล่นปูแบบเป็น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 แท่งไม่ใช่แท่งไม่ใช่แท่งไม่ใช่แท่งที่อะไรนะเป็นก้อน
โอ้
นี่ดูเนื้อปูด้วย ฉ่ำ ดูความฉ่ำของเนื้อปูสิ
อื้อหือ
อืมปังไหมล่ะ
ปูเป็นก้อนอันนี้อยู่ไกลยังตัวเบ้งเลยยังใหญ่เลยโอ้
ทั้งหมดเลยนะน่ะคือหนึ่งจาน
เนี่ยนะ
ใช่
ดูการแต่งจาน ว้าว นี่คือผัดไทยทะเล กุ้งเบ้งเบ้งปลาหมึกเบ้งเบ้ง เดี๋ยวนี้ครับผม ผัดไทย ปู เป็นไงเพื่อนๆสาขาสอง วิภาวดีสี่สิบสองแยกสีครับผม
อ่านนะครับนี่เป็นปูแบบเน้นๆเลยนะเขาให้กันอย่างนี้เลยใช่ไหม เด็ดมากครับแล้ววันนี้แบบ
น่ากินนะ
ได้เกียรติมากนะยำนะครับไข่แดงเค็มหมูยอ สดมากแจ่มมาก
ไม่ต้องงงนะครับผมไม่ต้องงง ผมมาถ่ายครับผมกับน้องเบนซ์น้องเบนซ์เรียกตัวมาครับผม
คืออยากบอกว่าวันนี้ซ้อมกองนะครับกรซ้อมกอง
นี่ ครับผม ผัดไทยทุกคนคำโตๆจัดไป อืม เหมือนสาขาหนึ่งเป๊ะ
อืม
ไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงด้วยเดี๋ยวขออนุญาต
อืมอืมเนี่ย
ชิมหน่อย
ไม่ต้องปรุงจริง
เพราะว่าต้องบอกก่อนนะพี่หัวไปกินสาขาหนึ่งมาแล้วนะครับวันนี้ผมพาพี่หัวพามาซ้ำนะแต่วันนี้เป็นสาขาสองนะ
ๆอร่อยว่ะ
ใส่ไปตรงนี้
แต่มันต้องมีจับจับอ่ะอันนี้มันไม่สุดอ่ะ
รอต้องแจ๊บแจ๊บด้วยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ช่อง เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะรสชาติของผัดไทยอ่ะมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไร มีความหวานหวาน
ทำแบบนี้ฉันไม่โอเคเลยนะพวกแกเนี่ย
อ้าว
อะไรวะ
อืม
อ้าว
อะไรวะ
อืม
พี่มาทำอะไรเขาอ่ะ
เจ๊กินไม่รอกูเลย
พี่ขอโทษโอ้
มันไม่เกี่ยว
เราก็งงเราทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้ เอาจานมาพี่ผมก็ตกกระจายหมด
อ่ะเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ก่อน
ตายแล้ว
ต้อง
โอ้ย
สวัสดีพี่อามี่เป็นทางการอีกรอบนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ช่อง
พี่อามี่สวัสดีครับ
ในเป็น Channel
ในเบนซ์ Channel เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างกดไปกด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 เลยให้ระเบิดเลย
คุณนึกว่ากูโดนอะไรซะแล้ว ตกกระจายหมดคุณนึก
ตกใจ
ตกกระจายหมดแล้วก็
ว่าทัวร์ลง
อืม
สวัสดีช่อง MRพาหิวด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่อาร์มี่อย่าลืมไปติดตามนะครับผมพี่อาร์มี่แล้วก็น้องเบนซ์ Channel นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ไหนฝากเนื้อฝากตัวนิดนึงนะช่วงนี้
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
รสชาติอยากจะบอกว่ายำทีเด็ดเลยคือยำนะวันนี้คือมันทั้งแบบนัวหมูยอนี่แบบดีมากนี่
ไม่ได้
เป็นหมูยออุบลแท้นะ
แล้วเป็นหมูยอที่มันไม่ได้แบบอันใหญ่อะเป็นหมูบน
อืมมันพอดี
พอดีอะพอดีคำ
เพราะว่ามันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งที่เป็นวงกลม
อ่าใช่
อันนั้นมันจะใหญ่
อ่าใหญ่แต่นี่แบบพอดีคำแบบกินแบบชิวๆได้อ่ะ
อืม
หมูยอพริกไทยนุ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
อืม
แต่จริงๆอ่ะโดยส่วนตัวชอบกินที่มีอะไรกรุบๆข้างในอ่ะ
อร่อยมาก
อ๋อเป็นเอ็นอะไรแบบนั้นใช่ไหมพี่เป็นเอ็นเป็นหนัง
อื ม
อืม
หมู
ยำอร่อยมากผัดไทยนี่ก็ดีมากนะชอบนะเนี่ยครับ
ผัดไทยปู
ผัดไทยปู
เออ
อันนี้เป็นเมนูใหม่เพิ่งเอามาเลยนะผัดไทยปูเนี่ยเพราะว่าคนถามแล้วอีกอย่างหนึ่งเราบอกว่าผัดไทยปูอ่ะถ้าใช้ปูอ่ะ
อืม
เราเห็นส่วนมากก็จะเป็นแบบ
ปูน้อยปูเล็กๆใช่ครับ
เศษปูเห็นไหม
อืม
เป็นเหมือนข้าวผัดปูที่เขาเอามาแบบมันจะเป็นเศษๆอ่ะเราก็
ที่เขาแทงมาอัน
ถ้าเราเอามาทำแบบนั้นน่ะมัน
น้อย
คนอยากกินด้วยอารมณ์คนอยากกินเหมือนเราอ่ะอยากเห็น
อ่าใช่ใช่
ๆอ่าอยากกินเต็มเต็มคำ
ปูอ่ะแล้วเราไปเจอแต่เศษๆแล้วก็เจอแบบก้างมันไหม
อ่าเสี้ยนมันเหรอ
เวลาเคี้ยวอ่ะโรงแรมอะไรวะปีสิเอเชียเหรอโรงแรมอะไรวะ เอามันยังถ่ายอยู่วะ
ว้าวเป็นไง ยำ ถูกใจลาย อืม
ต้อง
แบบบอก
ต้องเป็นต้องจับต้องจับนะอืม
อืม เนี่ย ได้เอาเอาไม้จ่อแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวดูนายเบนซ์นะดูช่องเบนซ์ อืม เนี่ยเห็นไหมมันก็ดังแจ๊ะเห็นไหม
อืม
ใช่
ใช
เล
เลย โดนใจฉันเลย
อืม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงพอแค่นี้นะครับผมขอขอบคุณพี่อาร์มี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องไว้ให้นะครับผมพี่อาร์มี่นะสายแซบสายกินสาย เดินทัวร์ทุกอย่างครับผมแล้วก็นายเบนซ์ Channel น้องผมเองครับผม
ฝากด้วยนะครับผมครับ
อย่าไปล้ออย่าไปบูลลี่มันนะแล้วผมด้วยขอขอขอบ
ฝากไปด้วยนู่น
แฟนแฟนพี่แก้วแฟนพี่แก้ว พูดภาษา กัมพูชาพูดว่ายังไงพี่
หันมาสิ
ภาษากัมพูชาสวัสดี พูดว่ายังไงครับ จะเมียมซวย จะจะเมียมซวยเหรอ
สวย
โอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ